ครับสวัสดีครับ งวดนี้ก็จะมาพูดเรื่อง คราบกรุ แล้วก็ลักษณะพระที่ลงกรุนะครับเพราะว่ามีบางคน ไม่เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ชอบพูด ปะปนกันระหว่างพระแต่งผิวมากับพระที่ลงกรุนะครับ วันนี้ผมจะให้ดูลักษณะของคราบกรุโดยเฉพาะ ที่ชัดเจนที่สุดก็กรณีของบางขุนพรหมครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าลักษณะการงอกของคราบกรุนั้นนะครับ คือการผสมผสานกันระหว่างเนื้อในนะครับกับคราบที่มาจากปัจจัยแวดล้อมนะครับ มีลักษณะการงอกของเนื้อในชัดเจนนะครับ เนื้อในก็จะมีการงอกจากข้างในออกมานะฮะมีทั้ง พวกกลุ่มของน้ำมันนะครับแล้วก็ปูนนะครับ แล้วก็มีเศษ วัสดุข้างนอกเข้ามาปะปนนะครับปะปนอย่างนี้นะครับ นี่อย่างดำๆแถวๆนี้ครับนี่คือลักษณะของคราบกรุแล้วก็จะมีการงอกของ มวลสารที่มาจากข้างในครับ นี่ฮะผสมผสานกันอย่างนี้ครับ ลักษณะเป็นจริงๆก็ไม่ใช่คราบกรุทั้งหมดนะครับมีทั้งสองอย่างปะปนกันนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ จะต้องทำความเข้าใจฮะ ไม่ใช่ว่าพอเห็นคราบอะไรหน่อยก็เรียกคราบกรุไปหมดอย่างนี้ก็ สับสนครับ ลักษณะคราบกรุเนี่ยจะเกาะแน่นนะครับแล้วก็มีลักษณะกลมกลืน ผสมผสานนะฮะไม่ใช่มีคราบเกาะแน่นแล้วก็ถือว่าเรียกว่าคราบกรุนั่นก็ไม่ใช่อีกเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมขยายให้ดูในจอนะฮะจะเห็นได้ชัดว่า รูปนี้นี่ผมใช้ เป็น screen saver มาแต่เดิมนะครับเนี่ยฮะจะเห็นพวกคราบที่เป็นน้ำมันแล้วก็ปูนนะฮะปูนสุกปูนดิบแล้วก็น้ำมันนี่ก็คือตังอิ้วนะครับ แล้วก็มีพวกเศษเม็ดทรายนะฮะนี่กรณีของบางขุนพรหมก็จะมีเม็ดทรายสีแดงๆแบบนี้ครับ เนี่ยฮะแบบนี้ลักษณะอย่างนี้เป็นลักษณะของคราบกรุของบางขุนพรหมเขานะครับ ถ้าเป็นคราบกรุของ เกศโยก็จะแตกต่างออกไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับคราบกรุนี่ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ข้างบนนี้เป็นคราบกรุของ เกศโยนะครับซึ่งเป็นลักษณะของ เป็นเศษฝุ่นละอองที่อยู่ในกรุนะครับมาเกาะอยู่ที่ผิวพระนะครับ แต่ว่าแล้วก็ของกรณีเกศโยเนี่ย จะไม่มีรอยคราบ ของการแช่น้ำเลยนะครับ แต่ว่ากรณีของ บางขุนพรหมเนี่ยครับจะมีลักษณะการ เละๆเลอะๆนะครับลักษณะของกลมกลืนไปกับเนื้อเนี่ยฮะลักษณะเป็นลักษณะของกรุแช่น้ำนะฮะเคยผ่านการแช่น้ำมาก่อนนะฮะเปรียบเทียบให้ดูนะฮะระหว่าง คราบกรุของเกศโยกับคราบกรุของบางขุนพรหมนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะที่จะปรากฏได้ชัดเจนนะครับ ถ้าจำอย่างนี้แล้วก็จะไม่สับสนนะครับ ทีนี้ ตอนนี้กรณีที่พระบางองค์เนี่ยครับ เมื่อเจ้าของได้มาก็จะมีการ ทำความสะอาด โดยวิธีรู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับ ว่าจะทำความสะอาดอย่างไรก็มีการไปขูดออกนะครับ ก็จะทำให้ คราบกรุหรือว่าลักษณะของคราบที่อยู่ผิวนอกเนี่ยฮะ หายไปหรือว่ากระทบกระเทือนองค์พระก็มีครับบินบินแหว่งแหว่งก็มีเนี่ยลักษณะเงี้ยนะครับ ก็เป็นการกระทำที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะบางทีก็ทำให้องค์พระหักเสียหายไปก็มีหลายองค์นะครับ ที่ผมเจอบ่อยครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการทำลายพยายามจะทำลายคราบกรุองค์นี้ก็เป็น พิมพ์ปกโพ บางผมนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างเงี้ยเราก็จะเจอ มีคราบกรุเหลืออยู่บ้าง มีการขูดแต่งออกบ้างอะไรเงี้ยครับ ลักษณะของการพยายามจะทำลายคราบกรุเพื่อมองว่าคราบกรุเป็นสิ่งที่ทำให้ไม่สวยงามนะฮะ เนี่ยฮะแต่ด้านหลังนี้ก็ยังดีอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาก็ยังดีอยู่นะครับเนี่ยลักษณะของคราบกรุ นะฮะกรณีของ บางขุนพรหมนะครับ เนี่ยฮะ ลักษณะอย่างนี้ครับ นะ ด้านข้างก็จะมีรอยมีการงอกนะฮะ การงอกแบบนี้นะฮะชัดเจนนะฮะ การงอกทับซ้อนหลากหลายทั้งปูนดิบปูนสุกแล้วก็น้ำมันตังอิ้วนะครับ อีกรูปหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูก็คือในเรื่องของ ลักษณะของ เนื้อนะครับ เนื้อของบางขุนพรหมซึ่งจะมีลักษณะของการงอกการพอก อะไรลักษณะอย่างนี้ครับคนที่ไม่เคยเห็นก็จะ ไม่เข้าใจว่าเนื้อบางขุนพรหมต้องเป็นอย่างไรครับ เนี่ยฮะจะมีคราบของน้ำมันตักอิ้วนะครับแล้วก็มีลักษณะการงอกทับซ้อนกันมากมายหลากหลายอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะ ลักษณะการงอกของเนื้อบางขุนพรหมนะครับ เนี่ยฮะด้านหลังนะฮะ อันนี้ก็ น่าจะอยู่ในกลุ่มมานานพอสมควรนะครับ แต่ก็ไม่นานเท่าไหร่เพราะว่าถ้านานมากจริงๆนะครับจะมีลักษณะอีกแบบหนึ่งนะฮะ เนี่ยฮะ ลักษณะปรากฏที่ว่าเคยอยู่ในกรุเนี่ยเราจะมีลักษณะของการเกิดเป็นเม็ดๆนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพที่ชัดกว่านี้นะครับ ภาพที่ชัดกว่านี้ นี่ครับ ลักษณะของ เนื้อที่พระที่อยู่ในกรุนานๆเนี่ยครับจะมีการงอก อยู่ที่เดิมสม่ำเสมออยู่ที่เดิมตลอดเวลานะครับทำให้เกิดเป็นเม็ดใหญ่ๆนะครับ เม็ดใหญ่ๆเป็นเม็ด ผมสมมุติชื่อว่าเป็นเม็ดไข่มุกนะครับจะเห็นว่าเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยครับ เป็นลักษณะเป็นเม็ดๆเป็นงอกเป็นเม็ดกลมๆกลมๆกลมขึ้นมานะฮะมีส่วนงอกใหม่งอกเก่านะครับงอกใหม่ก็จะอยู่บนยอดนะฮะจะดูสดๆใหม่ๆ พวกงอกเก่าก็จะอยู่ ข้างๆหรือว่าข้างล่างรอบๆอะไรเงี้ยครับ เนี่ยฮะที่เขาเรียกว่าคราบ ลักษณะการงอกพระลงกรุเราจะรู้ได้ไงว่าพระนี่ลงกรุหรือไม่ลงกรุนะครับ ก็ตัวเนี้ยถ้าเห็นตัวเนี้ยชัดเจนมากครับชัดเจนมาก ถึงอาจจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ก็อาจจะต้องมีประปรายบ้างนั่นคือลักษณะของพระที่ลงกรุนะครับถ้าพระไม่ลงกรุก็จะเป็นลักษณะทั่วๆไปนะจริงๆก็ลงกรุแต่อาจจะลงไม่นานนะครับอย่างกรณีบางขุนพรหมเนี่ยโดยประวัติของการสร้างเนี่ยลงกรุทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าไม่นาน นะฮะอาจจะ ไปนำมาใช้ก็เลยอยู่ในกรุได้ไม่นานแต่ลักษณะอย่างนี้อยู่ในกรุได้นานนะครับนานปั๊บเนี่ยก็จะมีลักษณะของการงอกของ ผิวที่เป็นเม็ดๆอย่างนี้ครับฮะเห็นได้ชัดนะครับ เนี่ยฮะ ลักษณะที่พิจารณาได้ง่ายเลยว่า ลงกรุหรือไม่ลงกรุนะฮะเพราะว่ามีนักเรียนหลายคน เอาพระมาให้ผมดูแล้วก็บอกว่านี่เป็นพระลงกรุนะไม่มีลักษณะอย่างนี้เลยฮะแล้วไม่บอกว่าลงกรุได้ยังไงครับ เพราะว่ามันต้องมีหลักฐานครับไม่ใช่อยากจะพูดยังไงก็พูดได้เรื่อยๆอย่างนั้นไม่มีประโยชน์ครับ เนี่ยฮะ ลักษณะพระลงกรุเนี่ยดูคราบข้างหลังนะฮะเห็นไหม เนี่ยฮะ ด้านหน้าก็อาจจะมีการก่อนบ้างแต่ว่าลักษณะที่ปรากฏ จะต้องเห็นเป็นลักษณะอย่างนี้จึงจะเรียกว่าพระลงกรุนะครับ นะ อย่างกรณีอย่างเงี้ย นะฮะ เป็นพระที่ อยู่ในสภาพการใช้ทั่วไปฮะ มีคราบเยอะแยะแต่ว่าไม่แสดงให้เห็นว่าเป็นพระลงกรุนะครับ เนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นบางขุนพรหมนะฮะเป็นพระการงอกเนื้องอกปกตินะฮะ คืออาจจะลงกรุแต่ว่าไม่นานพอที่จะแสดงให้เห็นว่า มีลักษณะของกรุปะปนมานะครับ ถ้าเป็นลักษณะของกรุนั้นจะต้องปรากฏอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะเรียกว่าพระลงกรุหรือพระไม่ลงกรุมีคราบกรุหรือไม่มีคราบกรุอันนี้ต้องพิจารณาตามหลักที่ผมให้ไว้ในเบื้องต้นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น อย่าทำให้ตัวเองสับสนโดยการเอาพระที่แต่งผิวมานะครับแต่งผิวมาแล้วก็มาบอกว่าเป็นพระลงกรุอะไรเงี้ยครับ ไม่ใช่ครับเนี่ยต้องมีลักษณะอย่างนี้ครับฮะ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเป็นเม็ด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 เต็มไปหมดเนี่ยพระอยู่ในกรุแน่นอนครับ ลักษณะอย่างนี้ครับ ครับหวังว่าคงจะหายสับสนนะครับสวัสดีครับ